รายการพบสถาปนิกผมวิชัยจิตต์เสรีนะฮะเรามาในซีรีส์ใหม่เลยนะฮะซีรีส์นี้น่าสนใจมากรู้ทันฮวงจุ้ยนะฮะตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็คงเป็นความเชื่อของถ่ายทอดกันมาว่านี่ตามหลักฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยผมจะเอาหลักต่างๆมา analyze เลยนะฮะมาวิเคราะห์ทางด้าน วิชาการทางด้านสถาปัตยกรรมแล้วก็ประสบการณ์ของผมนะฮะประมาณสี่สิบปีที่ทำงานมานะฮะให้รู้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยอีกแง่มุมหนึ่งนะแต่เหนืออื่นใดมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะฮะผมคงไม่ไปก้าวก่ายความเชื่อของท่านนะฮะผมอาจจะทำซีรีส์นี้และอาจจะมีปัญหากับสินแสบางท่านก็ได้นะฮะเริ่มเลยนะฮะ ทางเข้าบ้านนะฮะ ทางเข้าบ้าน หลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะฮะคือต้องการโล่งโปร่งนะฮะเพื่อตัวนี้เนี่ยจะได้ไม่ปิดโชคลาภที่จะไหลเข้าสู่ตัวบ้าน นะฮะถ้ามีต้นไม้มาบังมาเลื้อยเลยอย่างเงี้ยนะฮะหรือจะมีโครงสร้างต่างๆมาบัง ไม่เห็นทางเข้าบ้านอันเนี้ยผิดหลักฮวงจุ้ยนะฮะส่วน หลักของสถาปัตยกรรมก็ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เห็นความสง่างามถ้ามันโล่งนะฮะมันก็สอดคล้องกันนะเห็นทางเข้าชัดเจนนะฮะและตัวนี้เนี่ย มันปิดปุ๊บเนี่ยมันจะอับแล้วก็ทึบนะฮะตัวนี้เนี่ย เชื้อโรคต่างๆก็จะมาอยู่แถวๆหน้าบ้านนะฮะแล้วก็ลมสามารถถ่ายเทได้ตัวนี้ทำให้ท่านประหยัดพลังงานภายในบ้านด้วยนะฮะ ส่วนในแง่ ประตูประตูบ้านนะฮะตัวนี้หลักฮวงจุ้ยเลย ประตูบ้านเนี่ย ต้องใหญ่ นะฮะและสูงพอนะฮะตัวนี้นะฮะต้องใหญ่และสูงพอ นะฮะหลักฮวงจุ้ยนะฮะเพื่อนำความเจริญต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ในบ้านได้นะถ้าเล็กมันจะไม่ค่อยเข้านะฮะแล้วก็ประตูตัวนี้ต้องใหญ่กว่าประตูหลังบ้าน นะฮะถ้าประตูหลังบ้านเนี่ย ใหญ่ข้างหน้าเล็กนี่ไม่ได้นะฮะเงินทองไม่ไหลเข้านะฮะแล้วก็ห้ามตรงกันนะฮะประตูตรงกันเนี่ยเขาเขาถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ย แล้วมาวิเคราะห์ทางด้านสถาปัตยกรรมนะฮะประตูใหญ่นะฮะมันก็เหมาะสมกับตัวบ้านนะฮะถ้าบ้านใหญ่ประตูก็ต้องใหญ่ อันนี้เป็นหลักการอยู่แล้วถ้าประตูบ้านเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่สวยนะฮะมันต้องเหมาะสมกันแล้วก็ความแข็งแรงต้องได้แล้วก็ในในแง่การขนย้ายสิ่งสิ่งพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นปัญหาถ้าประตูเล็กๆนะฮะส่วนการตรงกันเนี่ยอันเนี้ย ในหลักสถาปัตยกรรมเนี่ยมันไม่ดีนะฮะเปิดมาปุ๊บเห็นหลังบ้านหลังบ้านส่วนใหญ่มันก็จะเป็นซักล้างนะฮะเป็นครัวมันเป็นสิ่งที่ไม่สวยงามอันนี้ ในหลักสถาปัตยกรรมก็ไม่ควรตรงกันอยู่แล้วนะฮะอันนี้มันก็จะ อธิบายได้นะฮะแล้วก็จะมีในตอนต่อๆไปท่านผู้ชมโปรดตามติดตามได้ครับ